วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะพาหลวงพี่มาอะไรครับ
ปลูกหญ้าเนเปีย
โอ้ปลูกหญ้าเนเปีย นะครับ เป็นพันธุ์นาเกษตรบ่ครูบา จักเป็นพันธุ์หยังครับเอามาแต่น้ำ พี่น้อง ลำน้อยๆว่าซั่นว่าเพิ่นว่ามันปลูกบ่ติดผมก็อยากลองเบิ่งครับผม
พันธุ์นาเกษตร
นาเกษตรว่าสิตั้งชื่อนาเกษตรหนึ่งเนาะนี่เด้ น้อยๆ น้อยกว่านิ้วสี่ก็มีนะครับใหญ่ก็มี เราจะปลูกตัวนู้นครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เราจะมาดูแปลงปลูกของเรากันต่อเลยนะครับนี่พนักงานของเรานะครับอันนี้เป็นรายเดือนนะครับผมอัพโปรแล้ว ผ่านเป็นพนักงานประจำแล้วนะครับผม นี่แปลงของเรานะครับ แปลงปลูกเนเปียนาเกษตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพนักงานของเราจะสาธิตการปลูกนะครับ นี่นะครับ เป็นแปลงของเราเราทดลองแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวพนักงานของเราจะทำการวางท่อนพันธุ์นะครับที่เราได้เปล่งน้ำใส่ไว้ตามร่องนะครับ เป็นแบบที่สองเดี๋ยวจะพาไปชมแปลงแรกนะครับที่เราปลูกเมื่อวาน อ่ะ งั้นชมแปลงที่สองก่อนก็ได้นะครับวิธีการวางนะครับผมพนักงานคงจะวางให้ดูนะครับ วางลงไปเลยนะครับผม ในร่องน้ำอย่างนี้นะครับ ตัดท่อนพันธุ์ ถ้ามันตรงกับวัดปลูกยาวๆเลยครับผมถ้ามันบ่ตรงกับตัดสั้นๆอย่างสี่ วางเรียงไปเลยครับผม นี่ เห็นไหมครูบา วางต่อกันไปเลยครับผม ให้มันสุดนี่นะเอาเปียกๆอย่างสี่ละนะครับผมเดี๋ยวก็รู้ว่าเน่าบ่เน่าครับผมไม่ต้องไปสงสัย อย่าไปนั่งคิด เฮ็ดเบิ่งโลดอย่าไปเสียเขา เฮ็ดเบิ่งเจ้าของ แม่นว่าครูบานี่นั่นแหละ นะครับเพิ่นว่ามันสิเน่ามันสิเน่ามันน้อยอย่ามาเฮ็ดว่าซั่น อันนี้ครับพนักงานเพิ่นเป็นคน นี่นะครับผม นะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงที่หนึ่งที่เราปลูกหมู่บ้านนี่ครับผมเมื่อก่อนเนาะเขาเปล่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาระวังทางครับผม เป็นแปลงเฮโกล่า ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับผม มาทานให้กันอันนี้เบิ่งแล้ว อันนี้กับแปลงเพิ่งกล้าครับผมแต่ว่าเป็นแบบดำ เบิ่งแล้วนี่บ่สู่แบบหว่านนะครับได้อันนี้ ดำนี่ติดดีอยู่แต่ว่าต้องดำทีๆครับผม นี่อันนี้แปลงแบบหว่านแก้วอยู่ครับผม ว่าแต่มีน้ำเลี้ยง อ้าวนี่ครับผม เป็นแปลงของ แพงโกล่าที่เราไม่ใช่สิเนเปียนะครับผม ปลูกได้ประมาณมือสองมือนี่แหละเขาปล่อยน้ำหลากเลย ครับบ่ได้ยกรองครับผมเอารถไถน้อยยกรองนิดนึงแล้วก็กบขึ้นครับผม นี่บรรยากาศ เดี๋ยว มือหน้าสิพาไปเบิ่งแปลงงัวครับผมอิ่มแล้วนอนแล้วครับผม นั่นล่ะซุ่ม ซูมอะไรวะโอ้ได้อยู่นะเห็นดิ นี่อิ่มแล้ว ปล่อยเริ่มแปลงเพงโกลาครับผม แปลงที่มีสปริงเกอร์นี่เอาไว้เป็นท่อนพันธุ์ครับผม ยังบ่แตะ นี่บรรยากาศไปเดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งแปลง เนเปียเฮาอีกรอบนึงครับผมแปลงที่สอง อ้าวนะครับผม ก็ จะถึงอีกเหลืออีก2ร่องนะครับ พนักงานของเรา ก็เตรียมท่อนพันธุ์มานะครับผม อึ๊บนี่นะครับ เราตัดให้มันตรงนะครับผมสักประมาณเมตรหนึ่งก็ได้มันขนส่งง่ายนะครับ เดี๋ยวพนักงานของเราจะทำการเปลี่ยนสับร่องน้ำให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม พนักงานของเราจะทำการสับเปลี่ยนร่องน้ำนะครับ เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ ที่เราติดตั้งโดยสุรักษ์ฟาร์มนะครับผม สนับสนุนกองทุน นะครับ นี่มันเต็มเขาก็ปิดครับผมง่ายมาใส่ร่องนี่บานนี้ ไปสิพอมันเต็มร่องเขาก็ปิดเขาก็จังวางท่อนพันใส่ครับผม สูตรนี้คิดได้บางเช้านี่แหละครับผม สูตรนั่นก็คือคิดยังไม่ได้กับปูไปก่อนนะครับผม เนาะเอา เดี๋ยวจะติดตามกันไปครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับวันนี้เรามาดูแปลง หญ้าแพงโกลาครับผม อายุกินล่าสุด3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้กลับมาปล่อยอีกรอบ จะเกลี้ยงแล้วนะครับ เรามาให้ชมกันวันนี้นะครับผม มีลูกค้าออกมาเยี่ยมของเราด้วยนะครับ วิดีโอ นี่นะครับผม ฟาร์มวัวของเรานะครับ แปลงหญ้าของเราอายุ1 ปีแล้วนะครับผมแต่ว่าสปริงเกอร์นะครับ มันมีหญ้างามมันก็อิ่มกินอิ่มนอนอุ่น